ท่านทำตัวนี้ได้ ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าเจตนาท่านคืออะไรแต่ถ้าท่านทำได้ครับ ผมอยากจะพาท่านไปเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ไหนก็ได้ครับ พระธุดงค์กรรมฐานที่ไหนก็ได้ครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายป่าก็ได้ครับ ซึ่งผมงงมากเลยครับทำไมท่านไม่กล้า คือเวลาตอนที่ผมไปกราบหลวงพ่ออินทวายอะครับ ตอนที่ผมไปกราบหลวงพ่ออินทวายอะครับ ผมไปกราบท่าน หลายครั้งนะครับทำไมท่านไม่เห็นพูดถึงเรื่องนี้เลยผมอยากทราบแค่นี้เลยครับว่าเพราะอะไรทำไมท่านถึงไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยนั่นคือคำถามผมนะครับฝากไปด้วย พระอาจารย์ปท9ที่พูดเรื่องบาป18ประการแล้ววันนี้ด่าฉ่ำอีกแล้วโพสต์ค่อนแขวะอีกแล้ว อยากถามท่านกลับอะครับว่าวันที่ผมไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่ออินทวายที่วัดป่านาคำน้อยก็ดีที่สวนแสงธรรมก็ดีทำไมท่านไม่พูดเรื่องนี้ครับ ไม่กล้าใช่ไหมครับไม่กล้าแตะเพราะว่าครูบาอาจารย์นั้นลูกศิษย์ลูกหามากใช่ไหมครับ หรือท่านเป็นที่เคารพนบนอบก็เลยไม่กล้าออกมาแตะไม่กล้าออกมาพูดใช่ไหมครับ บาป18ประการไปหาข่าวดูนะใครด่ากูเรื่องบาป18ประการไปหาดูกันเอง กูไม่ได้พูดชื่อท่านนะกูไม่ได้เอ่ยถึงใครเลยกูพูดแค่ว่าท่านพูดเรื่องบาป18ประการ ไปหาดูเอาบาป18ประการมันคืออะไร ที่เขาด่ากูนะ กูเห็นแล้วกูแบบ กูจี๊ด ที่อาจารย์เห็นเนี่ยนะข้อความนี้ปุ๊บเนี่ย อาจารย์ไม่รู้สึกโกรธเลยนะ ไม่รู้สึกโกรธมันรู้สึก สังเวช พระอาจารย์สมทบ อันนี้ดีมาก คำว่าสังเวชพวกเราเนี่ย มันเหมือนสลดสังเวชแบบ มันจะเกิดความหดหู่เนาะสลดสังเวชแล้วมันแบบจิตมันจะดาวจิตมันจะตก แต่คำว่าสลดสังเวชของอาจารย์อ่ะ คืออาจารย์ไม่อยากเกิดอีกแล้วอ่ะ ไม่อยากมาเกิดมาเจอแบบศาสนาที่มันอยู่ในยุคของความเสื่อม เสื่อมทรามจากพระ ที่เอากิเลสตัณหาของตัวเองมาไล่ฟาดไล่ตีฆราวาส เนี่ยสังเวช สังเวชจนอาจารย์พิจารณา ความไม่เที่ยงแม้แต่พระก็ไม่เที่ยงแล้วประจานความไม่เที่ยงของตัวเองออกมา มันน่าสลดสังเวชมาก โอ้โหอาจารย์แบบ อาจารย์เห็นแล้วอาจารย์แบบ โอ้โห ทำไมพระถึงกล้าใช้คำค่อนแขวะฆราวาสได้มากขนาดนี้ อีกทีหนึ่งนะ เมื่อทัวร์ลงเที่ยวเวี่ยงหาพยอม สมทบ สิ้นคิด ทุกเมื่อเกิดที่ไหนย่อมดับที่นั่นคือมิจฉาทิฏฐิ มิจฉา สังกัปปะมิจฉาวาจามิจฉากรรมตะมิจฉาชีวะมิจฉาวายามะมิจฉาสติมิจฉาสมาธิมิจฉาคือความเห็นผิดเขากำลังบอกว่ากูมีความเห็นผิด พระเหล่านั้นจักทำอะไรให้ได้เล่า คือกูไปหาพระ พระเหล่านั้นทำอะไรไม่ได้ไม่สามารถแก้ทุกข์ในใจกูได้ ไม่สามารถสอนธรรมะให้กูเนี่ยหลุดพ้นจากความทุกข์ได้นี่คือพระสอนนะ มึงดูเอานะปท9นะ พระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อเกิดศรัทธาในพระพุทธเจ้าเราจะเข้าไปใกล้ๆเมื่อเข้าไปใกล้ๆเราจะตั้งใจเราจะเงี่ยโสตลงฟังเมื่อเราเงี่ยโสตลงฟังเราจะตั้งจิตที่จะรู้ธรรมในให้เกิดในการรู้ทั่วถึงซึ่งธรรมนั้น ถ้าเราไม่ได้ยินได้ฟังธรรมจากพระ เราจะรู้ธรรมได้ยังไงอ่ะ แล้ววันนี้ อาจารย์เดินเข้าไปหาพระภิกษุสงฆ์ เพื่อไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อได้ยินได้ฟังธรรม แต่พระรูปนี้กลับบอกว่าพระเหล่านั้นจะทำอะไรให้ได้เล่า นี่คือไม่รู้จักธรรม ใครไม่รู้จักธรรมวะการที่เราไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อขอความเมตตาให้ท่านสั่งสอนกล่าวธรรมแก่เรา นี่แหละเรียกว่ารู้จักธรรม เดินไปหาผู้ชี้โทษ เดินไปหาสมณะ พระพุทธเจ้าบอกอานิสงส์ของการเดินเข้าไปหาพระสมณะคืออะไรเรามีโอกาสได้เข้าไปใกล้ท่านเกิดความปีติยินดีได้ยินได้ฟังธรรมจากพระเหล่านั้น แล้วนำธรรมเหล่านั้นมากำหนดหมายไว้ในใจคือโยนิโสมนสิการใคร่ครวญตามธรรมนั้นแล้วปฏิบัติตนจนถึงที่สุดแห่งทุกข์ตามธรรมที่ครูบาอาจารย์เหล่านั้นสั่งสอนได้ แต่พระปท9บาท18ประการกลับบอกว่าอะไร เมื่อมีความทุกข์ย่อมดับทุกข์เกิดที่ไหนย่อมดับที่นั่น มีมิจฉาตัวไหน พระเหล่านั้นจักทำอะไรได้เล่านี่คือไม่รู้จักธรรม ใครไม่รู้จักธรรมอ่ะ ธรรมไฉนหนอการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏแก่เธอได้ หมายถึงว่าการทำที่สุดแห่งทุกข์เนี่ยจะปรากฏแก่อาจารย์ได้ จะทำยังไงดีเนาะเขาอุปมาแบบเนี้ยคือแบบอุทานออกมาจะทำยังไงดีนะจะทำให้อีกคนตื่นทำเนี่ย มันแบบ เข้าใจคำว่าที่สุดแห่งทุกข์เนี่ยในสมองมาสักทีให้มันปรากฏแก่ใจมาให้มันปรากฏแก่สมองมาได้ปรากฏแก่ความรู้สักทีทำยังไงดีเนาะ อย่างเนี้ยเสียงอุทานคือกูใส่ inner เข้าไปใส่ inner เข้าไป โลกคือการละคร โลกคือการละคร กูว่าตอนเนี้ยปท9รูปนี้เนี่ยคือการละคร กูว่าละครไม่ใช่เราทำละครแบบ มีแต่เรื่องแบบผัวเมียตบกันอ่ะตีกันแย่งกันกูว่าละครเรื่องนี้นะคือเมียน้อยกับเมียหลวงเนี่ยตบกันเพื่อแย่งผัวคนเดียว อิจฉากัน ริษยากันเพื่อแย่งผัวคนเดียวเนี่ยละคร ใช่นี่แหละละคร แล้วเดี๋ยวจะมาหาว่ากูอะไรด่าพระ กูไม่ได้ด่าพระกูเล่าให้ฟัง กูไม่ได้ด่า กูยินดีในการไปกราบท่านนะ มีพระรูปหนึ่งกูตั้งใจจะไปกราบท่าน ไม่ใช่ว่ากูทัวร์ลงไม่ลงนะกูไม่สนใจกูบอกแล้วกูไม่สนใจเรื่องทัวร์ กูเห็นว่าท่านชี้โทษ แล้วพระรูปนี้ชี้โทษดีแก่กูมาก ใครรู้ หาช่องทางติดต่อให้อาจารย์หน่อย แล้วอาจารย์จะไปกราบท่าน เพราะท่านชี้โทษแก่อาจารย์ดีมาก ไม่เหมือนพระรูปเนี้ยพระปท9เนี่ยอันนี้ไม่ได้เรียกชี้โทษอันนี้เรียกค่อนแขวะ การค่อนแขวะแบบเนี้ยอาจารย์ไม่เข้าไปกราบเพราะไม่น่ากราบ ไม่มีการปฏิบัติสมควรแก่การเป็นพระไม่กราบ อาจารย์เลือกกราบพระ หลายคนเนี่ยตำหนิติติงพระหลวงตาสิ้นคิดหนักหนาสาหัสไม่เป็นพระเป็นพระไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่อาจารย์ยังเห็นคุณงามความดีในตัวท่านที่ท่านทำประโยชน์มากมายมหาศาล อย่างน้อยอาจารย์ยังกราบท่านได้ แม้มีหลายเรื่องที่ท่านไม่ดีก็ตามตามคำแนะนำของใครตามคำบอกของคนตามคำใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์ไม่สนใจแต่อาจารย์เห็นท่านทำประโยชน์อาจารย์กราบได้ แม้แต่พระปีนเสาไฟ อาจารย์ยังกราบเลยนะเอาจริงๆ อาจารย์ยังกราบเลยแต่พระรูปนี้อาจารย์ไม่รู้สึกว่าควรแก่การไปกราบเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่รู้สึกเลย ไม่รู้สึกสักนิดแต่เจอหน้ากราบไหมกราบแต่ยังไม่รู้สึกว่าควรแก่การกราบ มีพระรูปหนึ่งเนี่ยพูดกับอาจารย์เรื่องสัมภเวสีสัตว์ ท่านไม่ได้พูดกับอาจารย์โดยตรง แต่อาจารย์อนุมานเอาเองว่าน่าจะเป็นอาจารย์ ไม่ได้ถือตัวนะแต่อาจารย์เนี่ยรู้สึกศรัทธาท่านเลย เพราะอาจารย์พิจารณาตามท่านมันมีจุดเอ๊ะอยู่ มันมีจุดเอ๊ะอยู่เพราะอาจารย์ยังรู้ผิดได้รู้ผิดหมายถึงรู้โดยตำรับตำราจำมาผิดได้ เพราะมันไม่ได้เป็นเรื่องของสภาวะธรรมมันเป็นเรื่องของหลักคำสอน อาจารย์ฟังปุ๊บเฮ้ย อาจารย์หยุดแป๊บหนึ่งอันนี้ท่านน่าจะกล่าวถูก เรื่องสัมภเวสีสัตว์ ใครรู้พระอาจารย์รูปนี้ ท่านเคยพูดกับพระอาจารย์ต้น ทำนาวา เคยไปสนทนากันอ่ะขึ้นนั่งบนเวทีอ่ะ ที่ท่านใส่แว่นอ่ะอาจารย์จำท่านไม่ได้อ่ะท่านอาจารย์ไม่รู้จักชื่อท่านอ่ะ ใช่ใช่ใช่เรื่องสัมภเวสีอ่ะ ใช่ ใครรู้จักชื่อท่านอยู่วัดไหนอยู่ที่ใด แล้วติดต่อท่านได้ บอกอาจารย์หน่อยน่าจะมีคนเคยฟังคลิปเรื่องนี้ อาจารย์ไม่แน่ใจว่าท่านชื่ออะไรใครรู้บอกหน่อย อาจารย์อยากจะเข้าไปกราบท่านมากพระรูปนี้แล้วจะไปขอความรู้จากท่าน เพราะอาจารย์ฟังท่านในการติ ท่านติได้เป็นสัตบุรุษจริงๆอาจารย์ชอบมากอาจารย์ฟังแล้วไม่รู้สึกว่าท่านเนี่ยด่าอาจารย์เลยหรือเบียดเบียนอาจารย์เลยแต่ท่านมีเจตนาดีในการทำให้อาจารย์เนี่ยเข้าใจหลักคำสอนที่ถูกต้อง แล้วมีเจตนาดีในการให้อาจารย์แก้ไขให้ถูกต้องอันนี้น่าเคารพมากอาจารย์อยากไปกราบท่าน แล้วอาจารย์จะไปขอความรู้ท่านด้วยแล้วให้ท่านขัดเกลาว่าตรงไหนถูกตรงไหนผิดให้ชี้โทษแก่อาจารย์อาจารย์จะเปลี่ยนตามที่ท่านแนะนำ หาข้อมูลหาหลักฐาน ใครรู้จัก พระอาจารย์รูปนี้ บอกอาจารย์ หน่อยอาจารย์จะเข้าไปกราบท่านติดต่อให้อาจารย์เลยก็ได้แล้วขอนัดคิวกับแอดมินอาจารย์หน่อยขอดูตารางแล้วอาจารย์จะเข้าไปกราบ อยากไปมาก ใครด่าอาจารย์แต่มีเจตนาดีในการตักเตือนอาจารย์อาจารย์จะไปเลย รีบทันทีเพราะนั่นคือผู้ชี้โทษแก่เรา แต่ใครชี้โทษแก่อาจารย์แบบเจตนาไม่ดีใช้วาจาค่อนแขวะค่อนแควะ กูไม่ไป กูไม่ให้ค่า เสียเวลา เก่งฉกาจฉกรรจ์แค่ไหนก็ไม่ให้ค่า แต่พระอาจารย์รูปใดต้องการติผมด้วยความเมตตาสงสารจริงๆอยากให้สอนคนอย่างถูกต้อง ขออยากไปใครรู้จักชื่อท่านบ้างนะขอเอ่ยชื่อท่านตรงนี้ก่อน พระอะไรอ่ะ พระอะไรพระอาจารย์อะไรนะที่คุยเรื่องสัมภเวสีสัตว์ว่ามีอุบาสกคนหนึ่งสอนสัมภเวสีสัตว์แล้วท่านก็เล่าตามที่อาจารย์บอก อาจารย์รู้สึกว่าเราอาจจะกล่าวผิดได้ว่ะอยากจะไปขอความรู้จากท่านให้ท่านเมตตาสอนเราหน่อย แล้วมีตรงไหนที่ผิดอีกเราจะได้เอามาบอกได้อย่างถูกต้อง ชื่ออะไรใครรู้บ้างพระอาจารย์มหาสมบูรณ์ดูหน่อยว่าใช่หรือเปล่า พระอาจารย์มหาสมบูรณ์ ฉันทโก
พระอาจารย์สมบูรณ์
ลองดูซิว่าใช่ไหม พระมหาสมบูรณ์
วัดอะไรครับ
ขอดูหน้าท่านหน่อยใช่ปะ วัดอะไรอ่ะ ใช่ไหม นี่ใช่ป่ะ
องค์นี้ไหมครับ
นี่
องค์นี้เหรอ
นู่น
อ๋อองค์นี้ใช่ด้วย
วัดอะไร
โก
ไหนขอดู
เจ้าอาวาสวัดเขา
เขาสนามชัย
วัดสนามชัยที่ผมถามว่าคุ้นๆอาจารย์
วัดเขาสนามชัย
ที่ผมว่าคุ้นๆจำได้
พระอาจารย์สมบูรณ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
พระอาจารย์สมบูรณ์วัดเขาสนามชัยใช่แล้วถูกต้อง
หนองแค ประจวบ กำลังจะไปพอดีเลยครับอาจารย์
อาจารย์กำลังจะไปประจวบเรามีคิวว่างป่ะ
มีวันที่12ครับ แต่ว่าต้องเย็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวลองนัดท่าน
ไปสองงาน
เราลองดูว่าถ้าติดต่อท่านได้
ได้ครับ
หรือใครสามารถรู้ที่อยู่ท่าน ประจวบเพราะอาจารย์มีไปบรรยายที่ประจวบอาจารย์อยากเข้าไปกราบท่านเดี๋ยวจะติดต่อขอนัดเวลาท่านล่วงหน้าแล้วอาจารย์จะไปหาวัดเขาสนามชัย เดี๋ยวขอดูวันตารางเวลาอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งพระอาจารย์เลยนะสมบูรณ์
พระอาจารย์สมบูรณ์ครับ
อย่างเงี้ย อาจารย์เนี่ยไม่ใช่ว่าอาจารย์ ไม่ได้จะไปกราบท่านแต่อาจารย์ไม่จำเป็นต้องพูดใกล้ๆวันที่อาจารย์นัดท่านแล้วเนี่ยอาจารย์ถึงจะพูด ในตอนเนี้ยพูดเลยเพราะมีประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าชี้โทษอย่างนี้แก่อาจารย์ ไม่ได้มีความโกรธความเกลียดความอาฆาตพยาบาทมาดลายไม่มีจิตใจริษยา อันเนี้ยน่าไปกราบมากเลยอันเนี้ยผู้ชี้ขุมทรัพย์ของจริง กราบนมัสการแล้วนะครับผมพูดถึงพระอาจารย์ ไม่ได้พาดพิงอะไรครับผมกล่าวชมเชยยงยอสรรเสริญผมอยากกราบท่านมากและผมจะไปขอความรู้จากท่านเมตตาผมหน่อยเถอะครับเดี๋ยวผมจะนัดวันเวลาเข้าไป ต้องไปกราบพระแบบนี้ พระดีอาจารย์ไปหมดทำประโยชน์ต่อพระศาสนาไปหมดไม่มีจิตใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายไม่มีจิตใจอิจฉาริษยา ไม่ปรามาสว่าร้ายต่อใครไม่ใส่ข้อความทิ่มแทงวาจาด้วยหอกปาก
นี่ครับได้เบอร์โทร
เดี๋ยวให้ติดต่อไปติดต่อว่าอาจารย์จะเข้าไปท่านทราบอยู่แหละเพราะน่าจะรู้จักว่าอาจารย์เป็นใครเพราะว่าท่านพูดถึงกรณีนี้อยู่บอกว่าอาจารย์เนี่ยอยากจะเข้าไปขอข้อมูลเรื่องนี้กับท่าน
ได้ครับ
ขอให้ท่านเมตตาหน่อยเราจะเข้าไปกราบท่าน
ได้ครับ
ถ้ามีอะไรผิดให้ท่านชี้แก่อาจารย์เนี่ย กูเป็นคนไม่มีอัตตากูบอกให้ กูผิดเรื่องไหนกูยอมเปลี่ยนกูจะขอโทษด้วยกูขอโทษกลางไลฟ์สดที่กูไม่เคยอายเพราะกูผิดได้ คนเดียวที่ไม่ผิดคือพระพุทธเจ้ากูเป็นคนกูย่อมผิด กูจำมาผิดได้จำมาพลาดได้ประมวลพิจารณาใคร่ครวญพลาดได้หมด ไม่ใช่พลาดไม่ได้พลาดได้ แต่เราต้องรู้จักแก้ไข นั่นเรียกว่าสัตบุรุษ ทำคืนต่อธรรม สำรวมระวังแค่นั้นเลย ไม่ได้ยากอะไรเลย แต่กูไม่ชอบไงใครมาค่อนแขวะ มันน่าสลดสังเวชแล้วเป็นพระมานั่งค่อนแขวะฆราวาสอย่างนี้ฆราวาสที่ไหนมันจะนับถือกูถามแค่นี้ แล้วก็มาโจมตีกูว่ากูเนี่ยทำให้คนเกลียดชังพระกูไม่ได้ทำให้คนเกลียดชังพระพระนั่นแหละทำตัวให้น่าเกลียดชัง กูไม่เคยเสี้ยมให้คนเกลียดพระ กูมีแต่พาคนไปหาพระไปกราบพระ กูเลี่ยไรบุญสารพัดบุญกูทำบุญเฉพาะปีนี้ปีเดียวเนี่ย10 กว่าล้าน ถวายพระถวายวัด เกณฑ์คนไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แต่กูให้คนเลือกกราบไหว้ทำบุญบูชาต่อพระที่ทำตัวดี เป็นสุปฏิปันโนเป็นเนื้อนาบุญแก่โลก นั่นต่างหาก ที่กูกำลังสอนไม่ใช่กูสอนให้คนเกลียดพระแต่กูสอนให้คนเลือกเนื้อนาบุญ เพราะกูสอนตามคำสอนพระเจ้าว่าให้เลือกเนื้อนาบุญ กูไม่เกลียดพระกูสอนให้คนเคารพนบนอบ กูถึงพูดนี่ไงกูยังมีโอกาสกูยังกราบพระปีนเสาไฟเลย แล้วพรุ่งนี้กูก็ไปเจอท่านอีกรอบนะอีกแมตช์หนึ่ง คนดังนั่งเคลียร์ใช่ป่ะ
คณะนั่งเกียร์ครับ
พรุ่งนี้กูไปเจอกับพระปีนเสาไฟอีกรอบหนึ่งคนดังนั่งเคลียร์ซึ่งกูไม่รู้เรื่องประเด็นอะไรอีก ไปกับอาจารย์จตุรงค์จงอาสา ไปเจอพระสิ้นคิดซึ่งกูไม่รู้เรื่องว่าเรื่องอะไร ได้เอาเลยเราลงตารางได้เลย
ได้ครับจะเป็นเย็นหรือเช้าดีครับ
ได้เลยแล้วแต่เรา
ถ้าเช้าเรา
เช้าก็ได้ถ้า
ถ้าเช้าเราต้องออก
เช้าไปดีกว่า
ถ้าเช้า
ไม่เป็นไร
ถ้าเช้าเราต้องออกสักประมาณตี
ออกขนาดไหนก็ได้
1ตี 2เลยครับ
โอ้โหเช้าจริงงี้ไม่ได้นอนหรอกกูว่า ไม่งั้นวันตอนเย็นวันก่อนหน้านี้มีอะไรไหม
มีไปพิจิตร ไปพิจิตรครับอาจารย์
ถ้าพิจิตรไปนั่นเลยอ่ะ ใกล้ไหม
คนละทางเลย
ไม่เราเดินทางไปนอนที่นั่นไง
อ๋อได้ครับถ้างั้นก็ได้ครับ
ไปนอนเลยจบ
ได้ครับได้ครับ
กูกราบได้หมดถ้าขึ้นชื่อว่าพระกูกราบแต่กูจะเลือกทำหรือไม่ทำอีกเรื่องหนึ่งกูไม่ไปหาแต่วันนั้นเขามาหากูในรายการกูเลยกราบท่าน แต่ให้กูไปหาเองกูไม่ไปเพราะกูไม่เห็นประโยชน์ในการไป พระทำตัวไม่น่าศรัทธาไม่น่านับถือมาโทษฆราวาสว่าสอนเสี่ยมให้ฆราวาสญาติโยมกับพระเกียรติชังกัน มึงดูเอานั่นน่ะกูทำตรงไหนเขาทำตัวเขาเอง มันทุเรศทุลังจริงๆ กูเกิดมากูไม่เคยพบไม่เคยเจอ สอนธรรมะแท้ๆแต่เที่ยวละลาน ค่อนแขวะชาวบ้าน สอนทำยังไงอ่ะ